เมื่อวานนี้ก็มีการประชุม FOMC ไป สอง วันนะครับ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งเป็นการประชุมนัดสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาตามนัดด้วยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ห้าสิบ basis point ด้วยกันนะครับ ณ เวลานี้นะครับจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อภูมิทัศน์การลงทุนของพวกเรากันบ้าง คุยประเด็นนี้กันนะครับกับแขกรับเชิญเราในวันนี้ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ หัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนของบล.กสิกรไทย คุณบอมสรพลวีระเมธีกุล บอมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็สวัสดี The Standard ครับ
ค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่า Fed ก็ขึ้นดอกเบี้ยตามคาด แต่ว่าดูเหมือนว่าถ้อยแถลงรวมถึงที่เขาบอกงานยังไม่เสร็จยังต้องขึ้นต่อปีหน้าไม่ลดดอกเบี้ยแน่เนี่ยก็น่าจะส่งผลกดดันพอสมควร ประเมินยังไงกับผลการประชุมเมื่อวานนี้ของ FOMC บ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์เพื่อให้กับทางทุกท่านเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทาง dot plot ของทาง Fed เนี่ยนะครับก็ได้ส่งสัญญาณที่เหนือความคาดหมายแล้วกันนะครับเราขอขอเป็น
อืม
dot plot ก่อนแล้วเดี๋ยวดู market reaction นะครับคือต้องบอกว่าถ้าเราดูจาก dot plot เนี่ยนะครับต้องบอกว่า เอ่อการประชุมของคณะกรรมการ Fed ทั้ง สิบเก้า คนเนี่ยนะครับประเมินว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับจะอยู่เหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ระหว่าง ห้า ถึง ห้าจุดสองห้า หรือว่าถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านคือค่ามีเดียนเนี่ยก็จะอยู่บริเวณประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในตัวเลข
อืม
ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันปรับตัวขึ้นมาจากรอบการประชุมในเดือนกันยายนที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ถามว่าแล้วตลาดเนี่ยก่อนหน้านี้เขาประมาณการอย่างไรเขาประมาณการว่าอยู่บริเวณประมาณ สี่จุดแปด นิดๆนะครับไม่ถึงห้า
อืม
นะครับแต่ก็ล่าสุดก็ปรับขึ้นมาบริเวณประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไปเหลือบริเวณประมาณ สี่ ถึงอ่าไปเหลือบริเวณประมาณสัก สี่ ต้นๆนะครับประมาณสัก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าความหมายคืออะไรความหมายคือคณะกรรมการ Fed ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับประเมินว่าปีหน้าดอกเบี้ยยังไม่ลง นะครับจะไปลงปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยผิดหวังนะครับแต่สิ่งที่ผมชวนคิดมีอยู่สามประเด็น
อืม
นะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับดูเหมือนรอบนี้เป็นรอบแรก นะครับแล้วตั้งแต่มีการประชุมทั้งปีที่ตลาด ไม่เชื่อ Fed นะครับใช้คำนี้นะครับว่าเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาที่มีการประชุมใหญ่ นะครับเป็นครั้งแรกที่ตลาดเหมือนไม่เชื่อ Fed ความหมายคืออะไรความหมายคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวของเงินเฟ้อ เราเริ่มเห็นภาคการจ้างงานเราเริ่มเห็นอสังหาเราเริ่มเห็นสิ่งต่างๆที่ Fed เขาดูเนี่ยมันเริ่มชะลอ นะครับคนก็เลยมีการตีความว่ารอบนี้นะครับปีหน้าเนี่ยเส้นสีขาวข้างบนเนี่ย Fed เขามอง ห้าจุดหนึ่ง ถูกไหมครับ อ่าแต่ตลาดเนี่ยมอง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ความหมายคืออะไรความหมายคือตลาดเชื่อว่าดอกเบี้ยรอบนี้ จะขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบห้า basis point สองครั้ง ในเดือนกุมภาและเดือนมีนาปีหน้าและจบละ
อืม
นะครับแต่ถ้าสมมติเป็น Fed เนี่ย Fed เขาจะมองว่าจะขึ้นอีกห้าสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ลง
ค่ะ
ยืนไปทั้งปีเลยนะครับ แต่ตลาดมองว่าขึ้นอีก
อือฮึ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วลงในช่วงครึ่งปีหลัง
อ๋อ
อืม
ประมาณ ห้าสิบ basis point กลับไปที่ สี่จุดแปด นะครับ
อือๆๆ
ถามว่าอะไรทำให้สองอย่างนี้มันแตกต่างกัน แล้วนักลงทุนเนี่ยควรจะเล่นหุ้นปรับพอร์ตการลงทุนตาม
อืม
Fed หรือตาม Market Pricing นะครับ ผมมองแบบนี้ ผมมองว่า อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละนักวิเคราะห์ทั่วโลกเนี่ยก็จะมองมุมมองแตกต่างกันไป แต่ถ้าถามเรานะครับ กสิกรเนี่ยเรามองไปในทางเส้นสีน้ำเงิน นะครับ เราประเมินว่าผมว่ารอบนี้
อืม
เอ่อมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะเห็น policy U-turn ความหมายคือการกลับตัวลงของดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาในช่วงประมาณเดือนห้านะครับถามว่าทำไมเรามีทฤษฎี
อืม อ๋อ
back up ขนาดแบบนั้นนะครับ แล้วทำไมเราค่อนข้างมีความมั่นใจขนาดนั้น วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอทฤษฎีตองห้าของผมนะครับ ตองห้าที่หมายถึงเลยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
คือ ดอกเบี้ย policy U-turn ของ Fed จะกลับตัวเป็นขาลงในเดือนห้าปีหน้า
อืม
นี่คือห้าแรกนะครับ ห้าที่สองกับห้าที่สามมาจากไหน นะครับ มันจะมาจากกราฟนี้นะครับ นั่นก็คือเราในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวของตัว เงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ ลงมาบริเวณประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็คือกราฟนี้นะครับ เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาลงมา
อืม
เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเราก็มีการประมาณการกันต่อนะครับ ว่าถ้ามันออนมันต่อจากนี้ นะครับ โตประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ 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 เนี่ย เราจะเห็นการปรับตัวลงของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ จาก เจ็ดจุดหนึ่ง ไป หก ปลายๆ ไป หก ต้นๆ แล้วลงมา ห้า กลางๆ แล้วลงไป ห้า ต้นๆ นะครับ ซึ่งกรอบที่เราเห็นเนี่ยว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆอ่อนตัวลงมาเนี่ยจาก เจ็ด ไป หก แล้วไป ห้า เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ช่วงบริเวณประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้า
อ๋อ
นะครับ นี่คือ ห้า ที่สอง นะครับ ถามว่าแล้ว ห้า ที่สาม คืออะไร ห้า ที่สาม คือตัวเลขนะครับ projection ของการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในรอบนี้นะครับ ที่เมื่อวานนี้ขึ้นมาอีก ห้าสิบ basis point ไปยืนอยู่ที่
อืม
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีการปรับตัวขึ้นอีกประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point สองครั้ง ทำให้ดอกเบี้ยของทาง
อืม
Fed เนี่ยจะขึ้นไปยืน ห้า แล้วจะเป็นครั้งแรกที่เงินเฟ้อกดตัวลงมาจาก เก้า มา แปด มา เจ็ด มา หก มา ห้า แล้วดอกเบี้ยขึ้นจาก ศูนย์ ไป หนึ่ง ไป สอง ไป สาม ไป สี่ ไป ห้า การปรับตัวลงของดอกเบี้ย โทษนะครับ การปรับตัวลงของเงินเฟ้อจะไปประจวบเหมาะกันกับการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยช่วงประมาณเดือนห้าพอดี เพราะฉะนั้นตัวเลขตองห้าที่ผมหมายถึงเลยคือเงินเฟ้อจะลงมาที่
โอ้โฮ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และดอกเบี้ยจะขึ้นมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาเดือนห้า
อืม
นั่นคือทฤษฎีที่ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ดอกเบี้ยจะขึ้นไป ห้า เงินเฟ้อลงมา ห้า ณ เดือนห้า และตรงนั้นแหละผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ Fed เนี่ยจะกลับลำเป็นดอกเบี้ยขาลงนะครับนี่ก็คือทฤษฎีแรกของเรานะครับ
โอเค ครับบอมครับทีนี้พอมอง projection จากวันนี้ไปสู่วันนั้น สมมุติว่าไปที่ชายแดนของเดือน ห้า หรือแม้กระทั่ง beyond ไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ต่างๆยังไง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ดีนะครับ หรือจะเป็นดอลลาร์ก็ดี น้ำมันทองคำมองยังไงบ้างครับ ผลกระทบจาก projection ที่มองไว้ตรงนี้ครับ
โอเคครับ คือต้องบอกว่าปัจจุบันเมื่อวานเนี้ยนะครับ คุณวิทย์คุณเฟิร์นลองสังเกตดีๆ ถึงแม้ว่า Fed เขายังคงมุมมองที่ค่อนข้าง hawkish อยู่เนี่ยนะครับ
อืมอืม
แต่ต้องบอกนะครับว่าคณะกรรมการ Fed บางคนที่โหวตนะปีนี้ ปีหน้าบางคนเนี่ยที่อยู่ในสายของ hawkish เนี่ยเขาไม่ได้โหวตนะครับ
อืม อืม
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเป็น key สำคัญคือเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรายชื่อให้ดูนะครับเนี่ยอยู่ในฝั่งของซ้ายมือที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเอ่อก็จะเห็นนะครับว่ามันมี H นะครับก็คือเหมือน Hawk N neutral D คือ dovish เนี่ยนะทั้งหมดสิบเก้าท่านเนี่ยก็เอามาพอตเป็น
อา
dot plot ที่จากบริเวณ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า เนี่ยนะครับขึ้นไปยืนบริเวณประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยต้องบอกว่าไอ้จำนวน dot plot เส้นสีเหลืองๆในแต่ละจุดเนี่ยคือแต่ละคน ต้องบอกว่าความ
ๆอืมอืม
hawkish ของแต่ละคนนะผมเชื่อว่าผมดูจากรายชื่อเขานะแล้วผมฟังจากการสัมภาษณ์เขานะผมเชื่อว่าถ้านับจากการประมาณการที่เขาแถลงหนึ่งสองครั้งที่ผ่านมาผมว่าส่วนใหญ่อะเขาจาก hawk เปลี่ยนมาเป็น neutral เยอะขึ้นไม่ได้ถึงขนาดเป็น
อื
dovish
ม
นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าการรายงานตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับของเงินเฟ้อนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย core inflation เนี่ยก็ทำระดับต่ำสุดตั้งแต่สิงหาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ food inflation ก็ทำระดับต่ำสุดตั้งแต่ธันวาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอสังหาถึงแม้ยังกดไม่ลงแต่เป็นการปรับตัวขึ้นในอัตราส่วนที่น้อยที่สุดในรอบเกือบๆศูนย์ในรอบเกือบๆสี่เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมประเมินอย่างนี้ผมประเมินว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยตลาดมันจะงงอย่างวันนี้ผมเชื่อว่าบ้านเรานะตลาดมันจะไม่ขึ้นไม่ลงมันจะบวกลบประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคนมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปรับพอร์ตตาม
อืมอืม
Fed ดีหรือเราจะปรับพอร์ตตาม market price หรือว่าตามกสิกรเราดีซึ่งถ้าถามเราเนี่ยเราคิดว่าอย่าเพิ่งไป
อืม
hawkish ขนาดนั้นผมคิดว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องต้องขายหุ้นข้ามปีเพราะฉะนั้นเข้าสู่เรื่องของการลงทุนสำหรับตัว Set Index ก่อนนะครับผมคิดว่าปลายปีนี้ แนวรับเนี่ยไม่น่าหลุด หนึ่งหกศูนย์สี่ กับ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับแนวต้านเนี่ยผมประเมินไว้ที่ หนึ่งหกหกหก นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าแนวรับเนี่ยจะอยู่ หนึ่งหกศูนย์สี่ กับ หนึ่งหกหนึ่งหก การปรับตัวลงมาผมยังมองเป็นโอกาสในการซื้อนะครับแนวต้านอยู่
อืม
หนึ่งหกหกหก นะครับทฤษฎีที่เราเชื่อว่าถ้าสมมติเกิด policy U-turn เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมมองว่า สามถึงสี่ กลุ่มเนี่ยจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้นะครับก็คือซื้อไปเดือนนี้ไปขายช่วงประมาณปลายไตรมาสหนึ่งต้นไตรมาสสองเนี่ยรันเวย์ผมอาจจะเห็นสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จุดเนี่ยนะครับหนึ่ง นะครับธีมการลงทุนในของกลุ่มของตัวโรงไฟฟ้านะครับ เอ่อ จี พี เอส ซี กับ บี กริม นะครับสองนะครับธีมการลงทุนของในกลุ่มอสังหานะครับก็คือในฝั่งของตัว Origin Britannia และอนันดาแสนสิรินะครับสาม Tech Consult อย่าง Bluebik และ Berry เอ นะครับสี่นะครับ ในฝั่งของตัว Finance นะครับอย่าง เจ เอ็ม ที แล้วก็ เอช จี Capital นะครับผมมองว่า สามสี่ กลุ่มนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เกิด policy U-turn ดักขึ้น นี่คือธีมการลงทุนของเรานะครับประเด็นถัดมาในฝั่งของตัวทองคำนะครับผมมองว่าเมื่อวานนี้ผมดู Dollar Index ก็ไม่เด้งทั้งๆที่ความ
อืม
hawkish ของ Fed ตลอดการประชุมที่ผ่านมาดอลลาร์ควรจะเด้งนะครับปรากฏว่าดอลลาร์ไม่เด้งนะครับแล้วบาทเราก็อยู่ สามสิบสี่จุดห้า สามสิบสี่จุดหก เช้านี้ก็ไม่ได้พลิกมาเป็นอ่อนค่าอย่างมีนัยยะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าภาพตรงนี้ยังเอื้อสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ แล้วผมก็ยังชื่นชอบทองคำเป็นภาวะการลงทุนที่ hedge recession กับ hedge inflation ในระยะไตรมาสหนึ่งปีหน้าแทน cryptocurrency ถ้าปัจจุบันที่ปัจจุบันตอนนี้ยังขาดความน่าเชื่อถือของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไตรมาสหนึ่งปีหน้าถ้าจะถามเราเราค่อนข้างมีมุมมอง bullish สำหรับหุ้นและทองคำไปพร้อมๆกันในรอบนี้นะครับส่วนในฝั่งของ bond yield เนี่ยนะครับผมคิดว่าจะเป็นลักษณะของการเด้งเพื่อลงต่อนะครับผมมองว่าความเป็น recession นะครับความเป็น inflation เนี่ยผมว่าผ่านจุด peak มาแล้ว แล้วความเป็น recession เนี่ยจะค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในยุโรปกับอเมริกา เพราะฉะนั้นผมคิดว่า bond yield เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการ sideway to sideway down นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มันมีกลับมามีความน่าสนใจก็คือกอง REIT นะครับผมเชื่อว่ากอง REIT ปัจจุบันตอนนี้นะครับเริ่มกลับมาน่าสนใจทั้งในฝั่งของ REIT ที่เป็นสาธารณูปโภค REIT ที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ที หรือแม้กระทั่ง REIT ที่เกี่ยวข้องกับ Infrastructure Fund อย่างตัวทางด่วนนะครับผมว่าคิดว่านี่คือธีมการลงทุนของกสิกรครับ
อืม
ปัจจัยเสี่ยงอะไรที่เราต้องจับตาเพิ่มเติมในปีหน้าบ้างไหมคะ หรือมี positive surprise อะไรที่เราจะได้เห็นไหมคะ กับบรรยากาศการลงทุนนะคะคุณบอม
โอ้ขอบคุณคุณเฟิร์นครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับคนจะบอกว่าทำไมผม bull จังนะครับแล้วมีความเสี่ยงใดๆความเสี่ยงที่ผมมองมีอยู่สองความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในปี
อือๆๆ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อหนึ่งเลยเนี่ยคือการ ปรับขึ้นนะครับการปรับขึ้นของค่าแรงบ้านเรานะครับเพราะว่าตอนนี้หลายพรรคมาแรงมากบางพรรคสี่ร้อยบางพรรคสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
บางพรรคหกร้อยเนี่ย
ร้อยอืม
ผมมองว่าเอ่ออันนี้อาจจะเป็นปัจจัยความเสี่ยงปัจจัยหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้ผมหมายถึงเฉพาะหุ้นนะครับผมไม่ได้นับหมายถึงภาพรวมเศรษฐกิจนะครับแล้วผมก็บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่า
อืม อือๆๆ
การปรับขึ้นของตัวค่าแรงเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นปัจจัยนึงที่ต้องกลับมานั่งดูว่าแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมี reaction อย่างไรกลุ่มไหนจะได้เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เรายังไม่ได้รวมไว้ในประมาณการของ อี พี เอส เรานะครับ อีกประเด็นหนึ่ง เป็นประเด็นที่ผมว่า มันจะเป็น gridlock ความหมายคือ ผมเนี่ย เชียร์แล้วก็มีมุมมองเชิงบวกสำหรับการเปิดประเทศจีนมาตลอด
อืม
อืม
แต่เราจะต้องบอกเราจะต้องลุ้นนะว่าให้จีนเนี่ยค่อยๆเปิดประเทศ
อืม
คนจะบอกว่าทำไมล่ะ จีนเปิดประเทศแรงไปเนี่ย เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาจะกดไม่ลงนะครับ
อ๋อ
จีนเนี่ยต้องค่อยๆเปิดประเทศ ถ้าเปิดประเทศแรงเนี่ย จีนจะส่งผลต่อ commodity demand เยอะมากนะครับ อย่าง commodity ส่วนใหญ่ถ้าจีนเปิดแรงๆนะ upside นี่วิ่งไปที สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกา จีนเปิดกับจีนไม่เปิดเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าสมมติว่าจีนค่อยๆเปิดอะเงินเฟ้ออเมริกาปีหน้า projection อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ถ้าจีนเปิดแรง มันจะส่งผลให้เป็นการ export พี พี ไอ ของจีน แล้วเข้าไปที่ ซี พี ไอ ของอเมริกา จะส่งผลให้เงินเฟ้ออเมริกากดไม่ต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้จะทำให้ภาพรวมทั้งหมดที่ผมพูดไปอ่ะผิด
อืม อืม
นะครับแต่ผมจะลงนิดนึง
อืม
ปกติผมไม่เคยเห็นจีน pro growth อยู่แล้ว จีนเขาจะทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไป
อือฮึ
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
อืมอืม
ไม่รีบ เขาเน้น sustainable เขาเน้น long term เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กังวลกับประเด็นนี้มาก แต่ผมพูดเผื่อไว้ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ถ้ามันจะมีสองอย่างที่มันจะผิดจากที่เราคาดอ่ะ คือจีนเปิดประเทศเร็วไป แล้ว commodity ดึงไม่ลง
อืม
แล้วเงินเฟ้อกดไม่ลง อันนี้เป็นความเสี่ยงครับ
อือฮึ
นะครับคุณบอมครับท้ายนี้อยากจะถามถึงเรื่องกลยุทธ์การลงทุนครับตอนนี้เริ่มต้นควรจะเข้าทำแล้วหรือยังวาง projection กันยาวๆมีกลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้กับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับ ผมต้องบอกว่า เอ่อ ผมคิดว่ายัง ผมยังมองอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าตอนนี้เราสามารถซื้อหุ้นได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่า เอ่อ อาจจะเริ่มมีคนเห็นมุมมองคล้ายๆกับทฤษฎีที่ผมมองไปก็คือ policy U-turn ในช่วงประมาณเดือนห้าปีหน้า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะสามารถเล่นแรลลี่ไปได้นะครับ แล้วก็ไปจบรอบประมาณช่วงเดือนมีนา ทำไมผมมองอย่างนั้น ผมมองว่าเซตตรงนี้นะครับ อย่างวันนี้หรือปลายเดือนนี้ผมว่า หนึ่งพันหกร้อย ไม่น่าหลุดนะครับ อาจจะมีแรลลี่ประมาณ
อืม
ร้อย จุด ไปจนถึงช่วงประมาณกุมภาและมีนา ก็คือ Santa Rally แล้วไปต่อด้วย
อือฮึ
Rally Election บ้านเรา แล้วถึงตรงนั้นน่ะขายครับนะครับ ผมมองว่าตรงเนี้ยถือไว้ก่อน ซื้อเพิ่มไปก่อน
อืม
ลงมาซื้อเพิ่มไปก่อน แล้วไปขายช่วงประมาณเดือนมีนา ถามว่าทำไม ผมมองว่าจุดๆนั้นจะเป็นจุด bottom ของค่าเงินบาท และจะพลิกกลับมาอ่อนละ ประเด็นที่สอง เมษายนจะเป็น transaction tax ในการเก็บครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งผมมองไม่ออกว่าจะเป็นยังไง แต่ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ สาม นะครับ ผมคิดว่า เอ่อ พอจบการเลือก อ่า พอยุบสภาช่วงประมาณเดือนมีนา สอง ไตรมาสถัดมามันจะ overhang คุณจะไม่เห็นการเซ็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลย เพราะว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีการเลือกตั้ง เอ่อ สส เลือกตั้งสภา เลือกตั้งประธานสภา เปิดสภาจริงๆจะได้ครม.ชุดใหม่อ่ะ ผมมองว่าปลายไตรมาสสามเลย เพราะฉะนั้นไตรมาสสองกับไตรมาสสามปีหน้าเนี่ยผมมองว่าเล่นหุ้นลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้า ผมว่ารันเวย์เนี้ยรันเวย์ไปก่อน กลยุทธ์การลงทุนคือเล่นไปก่อนนะครับ
อืม
ก็ผมว่าอย่างธีมเมื่อกี้ที่ผมพูดไปคือ policy U-turn ก็คือเป็นการ call จาก เอ่อ top down analysis แต่ถ้าถามผมเอา fundamental สองพันยี่สิบสาม อุตสาหกรรมที่เราชื่นชอบ หนึ่ง นะครับ ก็คืออุตสาหกรรมคลินิกเสริมความงาม แล้วก็การกีฬานะครับ สอง ธุรกิจอาหารสัตว์นะครับ สาม ธุรกิจ Tech Consult สี่ ธุรกิจโรงไฟฟ้า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้ทั้งแบบ bottom up ว่าเป็น policy U-turn จากทาง Fed แล้ว bottom เอ่อ แล้วก็ เอ่อ top top down นะ แล้วก็ bottom up จาก อุตสาหกรรมที่เราชื่นชอบนะครับ ภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนในปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม ไตรมาสหนึ่งเรามองประมาณนี้ครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณบอมมากนะคะ หลายคนชื่นชมแล้วก็เป็นแฟนคลับทักทายมาด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาพูดคุยกันแล้วก็วิเคราะห์กันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับบอมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณบอมสรพลวีระเมธีกุลนะคะหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ dot plot ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนี้คิดว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยมีทฤษฎีตองห้านะคะที่คุณบอมบอกไว้นะคะก็คือเดือนห้าเนี่ยปีหน้าน่าจับตาเพราะว่าน่าจะมีสองส่วนเกิดขึ้นก็คือดอกเบี้ยน่าจะขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เงินเฟ้อก็จะกดลงมาใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันก็เลยเป็นตองห้านะคะอย่างไรก็ตามหุ้นไทยไม่น่าหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะแล้วก็ถ้าย่อลงมาก็มีโอกาสซื้อด้วยดังนั้น bullish หุ้นกับทองคำนะคะแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงคือต้องจับตาเรื่องการเมืองเหมือนกันว่าไม่ว่าพรรคไหนมาการปรับขึ้นค่าแรงก็อาจจะส่งผลต่อนัยยะของเศรษฐกิจและการลงทุนแล้วก็จีนต้องค่อยๆเปิดประเทศไม่งั้นจะผลักเรื่องของเงินเฟ้อให้พุ่งสูงขึ้นไปอีกหลังจากที่พยายามกดลงมาจากการขึ้นดอกเบี้ยอย่างหนักหน่วงในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ